ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ โม เเชเนล TV นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมารีวิวหนูแฮมสเตอร์นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ก็คือว่าไอ้ตัวที่เราเลี้ยงนะคะสองตัวเป็นแฮมสเตอร์แคทนะคะ มันก็ตายแล้วเนาะ เราก็เลยอยากจะมารีวิวตัวใหม่นะคะ ก็มาดูตัวใหม่กันเลยค่ะ น้องก็มีชื่อว่าป๊อปคอร์นนะคะ นะคะดวงตาของน้องก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีน้ำตรงนี้นะคะ น้ำเป็นน้ำ ป๊อปคอร์น น่ารักมากค่ะ ก็จะมีเป็นแตงกวานะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่นอนน้องนะคะ ก็จะมีเป็นแตงกวาด้วย เป็นยังไงคะน้อง น้องก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบน้องนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้องด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บายบาย กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ หนูเมียนะ